สวัสดีครับผมถังเรสซิ่งคนพยัคฆ์กลับมารีวิวเดก้าครับ ปลุกเสกครับเบงกิ๋วรุ่นเก่า ปลุกเสกครับ เครื่องแปดแปด ดูเครื่องครับ ปลุกเสกอันนี้นะครับ ดู ภายใน ครับโลโก้ครับโลโก้ นี่คือเดก้าครับ นะครับคู่แข่งโรบอคอปครับนู่นครับโรบอคอป โรบอคอปจอดอยู่ครับคู่แข่งของโรบอคอป เดิมๆครับ เอาไว้ขนฟางครับ
อ่านแล้ว
เดก้าครับทีมของทีมงานเราครับ โอ้รีวิวเลยครับ สนใจติดต่อได้ครับเข็นฟางอัดฟางหรือว่าไงครับ บริการถึงที่ครับ ครับฟางเรามีสต็อกอยู่ครับนะครับ โลโบคอป จอดอยู่ส สาลี่ก็มีครับรอหัวลากอยู่